สวัสดีทุกผู่ทุกคน,กคนพอๆกับเจ้าเกตอีกแล้วในซองเกตเจ้าลาวเจ้าเกตมีอาหารดีทุกคนมนี่นี่มกทุเรียนจ้ามักทุเรียนหน่วยน่โลสองขีดทุกคนเจ้าเกตไปตลาดแล้วก็เลยซื้อขีดอยากขังแหละของปีเลยทุกคนที่เจ้าเกตจะได้กินโลสองขีดกระเจียนเป็นเงินกีดอยู่อันอยู่แสนสิบพันกีดทุกคนแต่เป็นเงินบาทอยู่ลอยอยันสามสิบบาทกรบโบหญ่โบนอยดอกทุกคน เาเก็สีอันใบเขากินแรงของมันนี่ค<ฮ>ือว่ากินเจก่อนทุกคนแต่ว่าเพิ่มไขมัน<ฮ>ปอ,อกก่อนทุกคนเกตก็จะคเคยปอยกจากเถื่อทุกคนกินเป็นหักกอกบุเป็นอืม

อบอกมุกทุเรียนค้างแหลกทุกคนว้าหลักอายไม่ขาดเทุกคนหลักอายไม่ขาดมักทุเรียนเห็ดของเขาเสียราคาเบิด์ยังส่แล้วนาอคนบ่เคยกินแน่แล,ะนนและกันบ่่อยด้กินละกับบ่บ่เคยปอกแน่ ปลาทุกคนเนื้อพันหลายเด้อเนื้อหน่อยนะเม e ่ะแต่ว่าเละแฮนตี้ยังไงเพิน่นซุกแห้งทุกคนก็เลยเนืเน้อเลไ สิอะไรเนาะคนปอกบ่าเป็นทุกคนต้นง,ง,งานงานอยู่ทุกคนกัน นี่ทุกคนงามแล้วยาเคลื่อนข้าจเจ้าปอกขายได้แน่สะเกตเห็ดได้แล้วทุกคนโอ้งามงามเลยทุกคนฟูบอกใหญ่ๆนี่ทุกคนมกทุเรียนแสนสิบพันเกีบของโปดจ้าแต่ว่าได้กินหนึ่งปีหนึ่งครั้งย่อนวกเพิ่นแพงแหงราคาเพิ่นสูงแหง มาเดอ้อทุกคนมากินมักทรียาน้ำซาเกตวิธีเซาเกตที่กินคำขาวคำบางอย่าปั่นบางอย่ง,งห่อนห่อยห่อยปุ้งทุกคนห่อนแหงทุกคนปา้าโชอ Xong lạc hai đi tụi con dân bài khảo tụi <laughs> con Khảo nhiều hàng con <laughed> แสบแห้งทุกคนหวานหวานหอม อากาศกะหอนแห้งๆทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบไว้สำเนี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าเกตนเนเ้อฝากเป็นกำลังแห่งเอิ้นแห่งใจเจ้าเกตสบายดีทุกคน